สวัสดีจ้าพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนจ้า มื้อนี้มาอันเที่ยวขอนแก่นค่ะพี่น้องมาเฮ็ดพาสปอร์ตใหม่จ้า ตอนนี้กำลังเดินชมอ่าบ้านสมัยก่อนสมัยเก่านะจ้าเฮือนใหม่ไหมคะพี่น้องจ้าเห็นไหมจ้าพูดพี่น้อง เยอะเลยจ้านี่ใครอยากชมอ่าบ้านเก่าสมัยโบราณนี่นะจ้าได้อยู่ศาลากลางจังหวัดเอ่อขอนแก่นจ้า มื้อนี้ไปขอนแก่นจ้าพี่น้อง ไปเฮ็ดพาสปอร์ตจ้าพี่น้องเดี๋ยวป้ายุสิมาเล่าสู่ฟังเนาะจ้าไปเฮ็ดอ่าขั้นตอนการทำอ่าพาสปอร์ตเนาะจ้า แล้วก็ ค่าพาสปอร์ตสิบปีนี่จักบาทเนาะจ้า อัน <laughs> พากันแวะซื้อของค่ะพี่น้องป้ายุซื้ออัน เนี่ยเส้นอิหยังเนาะมีโคราชแห้งเนาะจ้ามีมีโคราชจ้ามีโคราช พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้มากินกับส้มตำเนาะจ้าแวะซื้อของกินไหมคะพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นกะหรี่ปั๊บนะจ้าซื้อมาไว้ใส่ตะกร้ามากค่ะพี่น้องเอ้ย <laughs> ไปเห็นตะกร้าอัน <laughs> งามสวยก็เลยเอาเบิ่งนะคะพี่น้อง ถ้าสิเอาไปเก็บเห็ดก็คือสิอัน <laughs> บ่ได้ดอกนะจ้ะตะกร้างาม <laughs> นะจ๊ะ นี่ซื้อของของกินมาไว้แต่กินเนาะจ้ะ อันนี้จะเป็นขนมกระยาสารท พี่น้องเอ้ย เห็นของกินอ่าน่ากินไปอยู่กันเลย เอามาหลายเลยจ้ะแต่ว่าอันอันนี้ก็เป็น เส้นเอ่อขนมจีนแห้งจ้านี่ ค่ะก็ซื้อมาไว้อันยามเราอยากนั่นแหละจ้าพี่น้องเพราะว่าป้ายุก็บ่ได้ออกไปซื้อของทุกมื้อเนาะจ้าก็เลยซื้อของเอ่ออาหารแห้งมาไว้เนาะจ้าตะกร้านี่ซื้อมาสามร้อยกว่าบาทมั้งค่ะพี่น้องนะ ป้ายุอันซื้อมาอันสำหรับใส่ผลไม้เนาะจ้านี่ เห็นสวยก็เลยเอานะจ้ะ นี่ <laughs> พี่น้องเอ้ยไปเฮ็ดพาสปอร์ตจ้า แต่ว่าดีอยู่มื้อนี้คนบ่หลายจ้ะก็เลยอ่า บ่ได้อันรอนานเนาะจ้ะเนาะ อืมพาสปอร์ตเฮ็ด เฮ็ดพาสปอร์ตใหม่จ้ะบ่แม่นเอ่อหมดอายุเด้อค่ะพี่น้องก็คือก็คือป้าอยู่มาไอ้เปลี่ยนนามสกุลใหม่เนาะจ้ะเปลี่ยนนามสกุลใหม่แล้วที่นี่ บ่ว่าบัตรประชาชนหรือพาสปอร์ตนี่ก็ต้องเฮ็ดให้อ่า ตรงกันไหมจ้ะกับสำเนาทุกอย่างเนาะจ้ะพาสปอร์ตนี่พาสปอร์ตเอ่อเก่าของป้าอยู่นี่ก็ เฮ็ดปีปีที่แล้วจ้ะ อายุสิบ สิบปีเนาะจ้ะเนาะทีนี้ป้าอยู่มาแลนเรื่องแต่งงานแม่จ้ะก็เลยต้องเปลี่ยนนามสกุลขึ้นไปอ่านามสกุลน้ำพอน้ำแม่แล้วก็กลับขึ้นไปเป็นนางสาวคือเก่านะจ้ะก็เลยต้องเฮ็ดพาสปอร์ตใหม่นะจ้ะ ค่ะขั้นตอนการไปขอหนังสือเดินทางค่ะพี่น้องอยู่นี่ง่ายง่ายไปอยู่ว่าง่ายก็อยู่เยอรมันจ้ะ อยู่อยู่เยอรมันต้องจองคิวทางออนไลน์เด้จ้ะ บ่แม่นว่าไปไปแล้วได้เฮ็ดเลย <laughs> อยู่นี่ป้าอยู่บ่ได้จองคิวจ้ะอืม นี่ขั้นตอนแรกเขาก็เอาบัตรประชาชนไปยื่นให้เจ้าหน้าที่เนาะจ้ะนี่ เอ่อเพิ่นก็สิให้เอกสารนี่มาจ้ะเอกสารก็คือคำร้องขอหนังสือเดินทางนะคะเฮาก็มากรอกเนาะจ้ะก็สิมีถามว่าจะเฮ็ดหนังสือเดินทางห้าปีหรือสิบปีเฮาอยากได้ห้าปีเฮาก็กาห้าปีสิบปีเฮาก็กาห้าเอ่อสิบปีเนาะจ้ะ แล้วก็กรอกชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์เฮาลงไปผู้เอ่อร้องขอเนาะจ้ะแล้วก็ชื่อที่อยู่ผู้ที่สามารถติดต่อฉุกเฉินได้เนาะค่ะเพิ่นสิส่ง หนังสือเดินทางทางไปรษณีย์มาให้เฮาก็กรอก ลงไปเนาะจ้าว่าส่งถึงนางนั่นนางนี่ที่อยู่ บ้านอำเภอตำบลรหัสไปรษณีย์ <laughs> ค่ะเบอร์โทรก็เขียนลงไปเนาะจ้า เออพอแต่เฮากรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วเฮาก็ไปยื่นเจ้าหน้าที่ที่นี่เจ้าหน้าที่เพิ่นก็สิให้บัตรคิวเฮามาเนาะจ้ะเฮาก็ไปนั่งรออยู่ห้องรอเนาะจ้ะเฮาก็คอยเบิ่งจอทีวีเนาะจ้ะว่า คิวเฮามาฮอดไปนะสมมุติว่าคิวเฮายี่สิบเนาะจ้ะ คิวที่ยี่สิบช่องหกเฮาก็ไปยื่นช่องหกจ้ะอืมไปยื่นช่องหกแล้วเจ้าหน้าที่เพิ่นก็สิ เอ่อกรอกรายละเอียดเฮาเข้าในคอมเนาะจ้ะเพิ่นก็สิเฮาเบิ่งว่า ชื่อที่อยู่เฮาน่ะตรงบ่นะจ้ะหรือบกพร่องตัวอักษรใดจังซี่นะจ้ะพี่น้องเฮาก็เบิ่งเนาะจ้ะแล้วที่นี่ <coughs> เพิ่นก็สิพิมพ์ลายมือเฮาเนาะจ้ะแล้วก็ถ่ายรูปจ้ะ ถ่ายรูปนี่ถ้าเฮาบ่โอเคเฮาก็บอกเพิ่นว่าขอถ่ายใหม่ก็ได้นะจ้ะเนาะ แล้วเพิ่นก็สิให้เฮาลายเซ็นให้เฮาเซ็นนะจ้ะเออลายเซ็นเฮาเซ็นครั้งแรกบ่โอเคเฮาก็บอกเจ้าหน้าที่เพิ่นว่าบ่โอเคเฮาขอเซ็นใหม่เพิ่นก็สิให้เซ็นใหม่จ้ะ เพิ่นอ่าง่ายง่ายจ้ะพี่น้อง บ่ยากจ้ะพี่น้องบางคนบ่เคยไปเฮ็ดก็สิว่ายากตื่นเต้นนะจ้ะบ่ต้องตื่นเต้นบ่ต้องคิดยากเด้อจ้ะเด้อง่ายๆจ้ะพอเซ็นเรียบร้อยเนาะจ้ะเจ้าหน้าที่เพิ่นก็สิให้เอกสารเฮาแล้วก็บัตรคิวเฮาไปจ่ายที่ช่องจ่ายเงินเนาะจ้ะเออ หนังสือเดินทางห้าปีสิบปีนี่ก็ราคาบ่เท่ากันเนาะจ้ะค่าใช้จ่ายหนังสือเดินทางเล่มใหม่ก็ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะสำหรับสิบปีเนาะจ้ะก็สิมีสำหรับห้าปีห้าปีนี่ก็จะประมาณพันพันกว่านิดๆมั้งคิดว่าเนาะจ้ะเนาะป้าอยู่ก็บ่ได้สอบถามนะคะว่าราคา สำหรับห้าปี เท่าใดนะจ๊ะพี่น้องค่ะ นี่เฮาก็ รอรับอยู่บ้านเนาะจ้ารอรับอยู่บ้านแล้วถ้าหนังสือเดินทางเล่มใหม่มาป้าอยู่ก็ต้องส่งเอกสารลงไปกรุงเทพเนาะจ้ะ ไปให้ตัวแทน ทางกรุงเทพเพิ่น ไปแปลเอกสารแล้วก็ไปยื่นสถานทูตเยอรมันให้นะจ๊ะ เพื่อขอ คำยื่นคำขอไปแต่งงานที่เยอรมันนะคะพี่น้องพุ่นเอกสารมึงนะเป็นปึกเลยค่ะพี่น้องมึงพุ่น <laughs> ตั้งแต่มานี่แล่นแต่เรื่องเอกสารจ้ะพี่น้องอยู่กรุงเทพก็แล่นเรื่องเอกสารมานี่ก็แล่นเรื่องเอกสารไปอำเภอนะจ๊ะ ไปอำเภอรอบแรกบ่เสร็จก็ไปอีกรอบจังซี่นะคะพี่น้อง เนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวให้ป้าอยู่คว้าข้อมูลนั่นก่อนป้าอยู่สิมาเล่าสู่ฟังว่าหลังจากสามีเสียชีวิตแล้วถ้าเฮาอยากแต่งงานใหม่เฮาต้องเดินเรื่องเอกสารอีหยังแน่ขั้นตอนเป็นจังไดแน่เนาะจ้ะเดี๋ยวสิมาเล่าสู่ฟังให้ป้าอยู่หาข้อมูลเอ่อนั่นก่อนเด้อจ้ะเด้อ มื้อนี้ก็เลยมาเล่ามาแชร์เอ่อเรื่องเฮ็ดหนังสือเดินทางใหม่เนาะป้าอยู่เว้าลาวอีสาน เอฟ ซี บางท่านก็สิฟังบ่รู้เรื่องป้าอยู่ก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะเด้อป้าอยู่เป็น อีสานแท้แล้วก็บ้านนอกเด้อค่ะ <laughs> เว้าลาวปกๆนี่สิล่ะจ้ะพี่น้องเว้าเว้าไทยนี่บ่ถนัดเว้าไทยมันสิตกเนาะจ้ะแล้วก็เป็นคนจังหวัดมหาสารคามแล้วก็จังใดล่ะ บ่ได้ใช้ชีวิตอยู่นี่เนาะจ้ะส่วนมากสิใช้ชีวิตอยู่เยอรมันไปอยู่ไปอยู่เยอรมันประมาณเอ่อเกือบสามสิบปีแล้วนะจ้ะแล้วก็สารคามนี่ก็แค่มาเที่ยวเนาะค่ะก็เลยบ่ค่อยรู้ถนนอ่าใด ก็คือตอกใดซอยใดแม่จ้ะก็คือรู้แต่ว่าซุปเปอร์มาร์เก็ตอันนั้นอันนี้เนาะจ้ะเพราะว่ามี เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์มาว่า จังแม่นบ้านนอกเนาะจ้ะบ่บอกพิกัดร้านอาหาร ไปกินข้าวร้านอาหารนั่นก็คือ ป้าอยู่ก็บ่เคยไปน้องน้องเพิ่นพาไปเนาะจ้ะแล้วก็บ่รู้ว่าอยู่ไสนะจ้ะพี่น้องเราเฮาไปเอ่อถ่ายการเอ่อร้านเนาะจ้ะเฮาก็บ่ได้ขออนุญาตแค่รีวิวนิดๆหน่อยๆเฮาก็บ่ได้กล้าเอาชื่อร้านเพิ่นมาไอ้นี่เนาะจ้ะก็เลยบ่ได้บอกชัดเจนนี่ไปเฮ็ดหนังสือเดินทางใหม่ก็เลยมาเล่าสู่พี่น้อง เอฟ ซี ฟังเนาะจ้ะว่าขั้นตอนการไปขอหนังสือเดินทางนี่ มีอีหยังแน่ต้องไปยื่นเนาะจ้ะก็ตามที่บายูเล่าสู่ฟังนั่นนะจ้ะพี่น้องบ่ยากดอกเออ บางเทื่อมี เอฟ ซี เพิ่นอยากไปทำหนังสือเดินทางเนาะจ้ะอยู่ศาลากลางจังหวัดขอนแก่นเด้อจ้ะเด้อ ค่ะ จ้ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้เด้อจ้ะพี่น้องเด้อป้าอยู่ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเด้อจ้ะเด้อทั้ง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ป้าอยู่ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี จงมีแต่ความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อจ้าเจอกันคลิปหน้าจ้าพี่น้อง